สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
มีการสิ่งนี้แล้วก็ ก็เป็นส่วนหนึ่งเราก็สลับอะไรกับเราต้องถ่ายตลอด นะครับเพื่อจะได้เวลามันเผชิญสถานการณ์ที่มันเป็นจริงเนี่ยเราจะได้ด้วยนะ เรื่องการระบาด คนมันเยอะพอเวลาจะไปกันเนี่ย เทศบาลนี่น่าจะมีหมด ใช่ครับ
ได้ยังไงอะคะ
ผมขอเรียนว่า สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเล่นน้ำนะครับก็ขอให้เล่นน้ำกันด้วยความ ระมัดระวังโดยที่เราไม่ใช่ถือวิสาสะในการที่จะไปสาดน้ำนะครับโดยสาดน้ำสาดน้ำที่ผสมสีสาดน้ำที่ผสมอะไรที่มันไม่เหมาะสมรวมถึงการล่วงเกินนะครับล่วงเกินสุภาพสตรีนะครับคือว่า สาดน้ำแบบการละเล่นแบบไทยๆนะครับคือท่านสาดน้ำเลยครับอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดผู้ที่ ถูกกระทำโดยที่ไม่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นการล่วงเกินแต่เนื้อต้องตัวหรือก่อความเดือดร้อนรำคาญเนี่ยก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีอาญาได้ลักษณะที่ว่าเป็นการกระทำอนาจาร
ค่ะ
ต่อหน้าบุคคลอื่นใน ในที่สาธารณะก็ได้ครับครับ
ค่ะท่านคะทีนี้ว่าการจัดกิจกรรมความสนุกสนาน
ครับ
ในบางจุดเนี่ยมันมีข้อกังขา เห็นว่ามีการร้องเรียนด้วยอย่างเฉพาะอย่างที่ร้านสุขสันต์นะคะ
ครับ
ซึ่งเขามีคำสั่งของทางจังหวัดให้ปิดการให้บริการ แต่ในเวลานี้ณขณะนี้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองห้าหกแปด เนี่ย เขาใช้บางพื้นที่จัดกิจกรรม ในในในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เราจะป้องกันไม่ให้เด็กเข้าไปร่วมกิจกรรมยังไงแล้วการจัดจัดจัดกิจกรรมของเขาเนี่ยเขารับอนุญาตถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับในส่วนของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากทางฝ่ายปกครองซึ่งท่านดูแลเรื่องเกี่ยวกับพรบเรื่องเกี่ยวกับสถานบริการโดยตรงนะครับและทางฝ่ายอื่นไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือเราบูรณาการจากฝ่ายสาธารณสุขด้วยเข้ามาทำการตรวจสอบว่าพื้นที่ที่ใช้บริการเนี่ยเป็นพื้นที่ที่หวงห้ามหรือต้องข้อกำหนดในการในการไม่ให้ใช้นะครับถูกปิดไปแล้วหรือเปล่าดังนี้เราทำการตรวจสอบอย่างเคร่งครัดในแต่ละไม่เว้นเฉพาะร้านสุขร้านสุขสันต์นะครับรวมถึงร้านอื่นๆด้วยในทุกพื้นที่เราจะทำการตรวจสอบนะครับไม่ให้ทุกพื้นที่ที่ที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปใช้ไม่ว่าเป็นสถานบริการร้านอาหาร หรือผับบาร์คาราโอเกะอื่นๆเนี่ยให้ให้ประกอบกิจการในห้วงของเทศกาลสงกรานต์หรือห้วงอื่นเนี่ยโดยถูกต้องตามกฎหมายครับ ครับ ขอบคุณ